สวัสดีค่ะ
อย่างนั้นแหละ ลูกค้าคือพระเจ้าเท่านั้น น้องออมเข้าใจไหม ไม่ว่าลูกค้าจะผิด เขาก็ถูกเสมอ เอามือขึ้นมาอีกนิดนึง
เข้าใจแล้วค่ะ
ดี ถ้าน้องออมไม่เข้าใจตรงไหน ถามพี่วอลแวร์ได้ตลอดเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวเอาไปรับลูกค้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า มิว
ออม วันนี้มิวจะมาซื้อแหวนมั่นให้ออม ออมชอบแบบไหน ออมเลือกได้เลยนะ
เอ้า ทำไมมาซื้อร้านออมล่ะ แบบนี้ก็ไม่เซอร์ไพรส์นะสิ
ก็มิวอยากให้ออมได้ค่าคอมด้วยไง ดีไหม
ดีสิ
<coughs> แฟนเหรอน้องออม
ใช่ครับ ผมเป็นแฟนออม
เออเหรอ คิดจะมาซื้อแหวนมั่นให้น้องออม ที่นี่แพงนะ มีตังค์เหรอ
ผู้จัดการคะ พูดแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ มันเหมือนการไม่ให้เกียรติลูกค้าเลยค่ะ
แหม แค่แซวเล่นนิดหน่อยเองน้องออมทำเป็นโมโหไปได้
ไม่เป็นไรหรอกออม เราไปเลือกแหวนกันเถอะ
อืม
มิวว่าวงนี้เหมาะกับออมดีนะ
จริงเหรอ น่ารักเนาะ
อืม
<laughs> <laughs> โถโถโถ เล็กขนาดนี้ลมพัดก็ละลายแล้ว คิดว่าจะซื้อสักสิบบาท แบบนี้จะได้ค่าคอมสักกี่บาทกันเชียว <laughs>
จะเล็กจะใหญ่มันก็ไม่สำคัญหรอกค่ะ มันสำคัญที่ใจ
สวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีจ้า
วอลแวร์ยินดีต้อนรับครับ สนใจสร้อยแหวนเงินทองแบบไหน แจ้งวอลแวร์คนนี้ได้เลยนะครับ
เฮ้ย คุณแม่ หนูสนใจสร้อยทองตรงนั้นจังเลยค่ะ ไปดูกัน
ไปลูกไป
เชิญทางนี้เลยครับ
เฮ้ยสวยอ่ะ
นี่ครับคุณผู้หญิง
ขอบคุณค่ะ อุ๊ย คุณแม่ หนูชอบสร้อยทองเส้นนี้จังเลยค่ะ
ชอบก็เอาเลยสิลูก หนูชอบเส้นไหนจัดเลย
คุณผู้หญิงครับ ผมว่า สร้อยข้อมือเส้นนี้เหมาะกับคนสวยๆอย่างคุณผู้หญิงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
หืม
คุณแม่ สวยเหมาะกับทองเส้นนี้มากเลยค่ะ
จริงด้วยลูก สวยจังเลย
สวยไหม ตรงนี้ล่ะ
เดี๋ยวผมจัดการให้ครับคุณผู้หญิง
สวยไหม
อืม นี่น้องออม ช่วยพาแฟนของน้องออมออกไปข้างนอกก่อนได้ไหม ลูกค้าเขาเห็นแล้วเขาไม่โอเคกัน
แต่แฟนของออมเขาก็คือลูกค้าเหมือนกันนะคะ
แต่มันไม่เหมือนกันไง
ไม่เหมือนกันยังไงคะ ไหนผู้จัดการบอกว่าลูกค้าคือพระเจ้ายังไงคะ
ลูกค้ามีเงินต่างหากคือพระเจ้า ลูกค้าที่ไม่มีเงิน ก็แค่คนจน
นี่ผู้จัดการพูดแบบนี้กับลูกค้าได้ไงคะ
เออเอานะเอานะพาแฟนน้องออมออกไปก่อนไปเห็นแก่พี่แล้วกัน ลูกค้าพี่เขาไม่ชอบลูกค้าจนๆ เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้หญิง
ค่ะ
คุณแม่คะ เดี๋ยวหนูขอไปเอาโทรศัพท์ที่รถก่อนนะคะ
ได้จ้ะ
นี่ค่ะ
คุณลูกค้า คุณลูกค้าคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะคุณลูกค้า
บีม
คุณ คุณ เฮ้ย ผู้จัดการคะไปเอายาดมมาให้หน่อยค่ะ
ได้ได้ได้
คุณคะ คุณ
บีมลูกบีมหนูทำไงดีช่วยลูกมาด้วย
งั้นเดี๋ยวหนูไปเตรียมรถให้ค่ะ ป้ารอสักครู่นะคะ
ได้ลูกได้ บีมบีมเป็นไงบ้างลูกบีม บีมบีมลูก
ได้แล้วค่ะคุณลูกค้า ไปค่ะ
ไปลูกไปค่อยๆลูกค่อยๆลูก เดินดีๆลูก
ทอง ทองหายไปไหนหมดเนี่ย
ปล่อยผมนะ ผมไม่ได้เอาไป
อย่ามาโกหกแกไม่ได้ขโมยนะใครจะเอาไป
มิว
ออม
มิวไม่ได้ทำนะคะ มิวไม่ใช่คนแบบนั้น
แฟนน้องออมน้องออมก็ต้องเข้าข้างกันสิ คอยดูแล้วกันแฟนน้องออมมันเป็นคนเอาไปแน่นอน
ไม่ใช่นะ
พอพอพอ งั้นเรามาดูกล้องวงจรปิดกัน ว่าใคร เป็นคนเอาไปกันแน่
คุณลูกค้า
เป็นยังไงล่ะ เห็นแล้วรู้หรือยังว่าอย่าตัดสินคนที่ภายนอก บางคนภาพลักษณ์ดูดี ใช่ว่าเขาจะเป็นคนดี บางคนแต่งตัวธรรมดา เขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้
ครับ
ขอโทษคุณออมกับแฟนคุณออมเขาซะ
น้องออม พี่ขอโทษนะ ที่มองแฟนน้องออมผิดไป
ไม่เป็นไรค่ะ
ฉันก็ขอโทษนายด้วยนะ ที่มองนายแค่ภายนอก
ไม่เป็นไรครับ
ส่วนคุณวอ ฉันจะหักเงินเดือนคุณ โทษฐานที่คุณทำพฤติกรรมไม่ดีกับลูกค้า แล้วจำไว้ด้วยว่า ลูกค้าจะซื้อทองจากเราเท่าไหร่ เขาก็คือลูกค้า คุณต้องบริการทุกคนให้เท่าเทียมกัน เข้าใจไหมคะ
ครับ คุณต้นข้าว
นกกระปูดร้องรำทำเพลงอึ่งอ่างบรรเลงกีตาร์ตัวโปรด กิ้งก่าคว้าไมโครโฟนเปล่งเสียงตะโกนกึกก้องทั่วป่า สิงโตผ่านมาพอดีชวนช้างเป่าปีโชว์ลิงทำโมน ลิงป่าก็ไม่รอลีและเจ้าแมงกุจีเป่าแซกโซโฟน